ตกลงท่านธรรมนัสบอกเหมาะสมแล้วนะ
ใช่ค่ะ
กรณีแบ่งงานกระทรวงเกษตรนะน้องไบรท์
คุณธรรมนัสบอกว่าให้ยึดตามที่ออกคำสั่งไปค่ะ
ไม่ต้องมาห่วงผมเหนื่อยใช่ไหม
คือคุณธรรมนัสยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งนะคะ กับรัฐมนตรีช่วยเกษตร2ท่านเนี่ย
หลังจากคุณชัยยาพรหมมาซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรของเพื่อไทยบอก ท่านว่าการเอาไป11กรมเลยเนี่ย
แล้วที่เหลือเนี่ย
รัฐมนตรีช่วยคนละ4กรมเท่านั้นเอง
คือถ้ามีรัฐมนตรีช่วย3คนแบ่งแบบนี้เข้าใจได้ แต่นี่รัฐมนตรีช่วยมีแค่2คนเองทำไมได้กันคนละ4
แล้วก็บอกพาดพิงไปถึงรัฐมนตรีช่วยเกษตรของรวมไทยสร้างชาติ
บอกคุณอนุชาก็รู้สึกแบบเดียวกันนี่แหละ
แบ่งออกมาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม คือถ้าช่วย3อีกสักคนหนึ่งตัดมา4รัฐมนตรีว่าการก็เหลือ7ถ้าเราคิดในส่วนนั้นนะ
ค่ะ ก็พอจะเข้าใจได้คุณชัยยาบอก
อ้างที่คุณชัยยาบอก
ค่ะ
แต่ตอนนี้รัฐมนตรีช่วย2คน
แล้วคุณธรรมนัสซึ่งเป็นว่าการเนี่ยได้ไป11กรมแต่รัฐมนตรีช่วย2ท่านเนี่ยได้กันคนละ4
นักข่าวเจอคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์แต่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรน้องไบรท์ไม่ใช่คุณพัชรวาทนะ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกยังไม่รู้เลยนะ
เพิ่งจะทราบเรื่องยังไม่เห็นรายละเอียดเดี๋ยวขอดูรายละเอียดขอคุยอีกทีค่ะ บอกแบบนี้นะคะ
แล้ว
ก็ เดี๋ยวก็จะต้องคุยกันนะคะรายละเอียดเราต้องคุยกันอีกทีนึงบอกเพิ่งจะทราบเมื่อวันที่18กันยาแล้วก็เป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีว่าการก็คือเป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีธรรมนัส
อ้าว ก็เป็นอำนาจ
เป็นอำนาจแต่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดอีกครั้งคุณภูมิธรรมบอก
คือผมจำได้ท่านนายกเคยบอกนะว่าตอนแบ่งงานเนี่ย แบ่งลึกถึงรองรัฐมนตรีช่วยจำได้ไหม ขณะที่คุณธรรมนัสเมื่อวานนี้ว่ายังไงอ่านต่อไปสักนิดหนึ่งสิน้องไบรท์
คุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสเมื่อวานท่านบอกว่าไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับ2รัฐมนตรีช่วยนะคะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยจริงๆต้องรับผิดชอบดูแลทุกกรมในสังกัดอยู่แล้วแล้วงานที่จัดสรรให้เนี่ยมันเป็นเรื่องในบ้านคุณธรรมนัสเหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องดูแลให้เรียบร้อยเป้าหมายคือความสุขของเกษตรกรถ้าพบปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนจะไม่รอจะสั่งการให้เร่งแก้ปัญหาทันทีเรื่องนี้เป็นปัญหาภายในเดี๋ยวต้องอธิบายทำความเข้าใจกันพูดคุยกับผู้ใหญ่ทุกพรรคแล้วไม่ได้ตัดสินใจโดยพละการ
ผู้กองอ่ะ อ้าวไม่ได้ตัดสินใจเองนะ11กรมเนี่ย
คุยกับผู้ใหญ่ทุกพรรคแล้วขอให้รัฐมนตรีช่วยทำงานอย่างดีที่สุดเท่าที่ได้รับมอบหมาย
แล้วถ้าทำดี เดี๋ยวจะเพิ่มให้
ใช่ยืน
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ยันยังคงคำสั่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงถ้าทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีการพิจารณาให้งานเพิ่มเพราะพวกเราเป็นรัฐบาลของประชาชน
รัฐบาลของประชาชน เดี๋ยวติดตามดูคุณ ชัยยากับคุณอนุชา